วันนี้มาเจอกับ The PUI deka Tarot ในรอบเดือนเมษายนนะคะ เดือนมีนาคมหลายๆคนน่าจะเจออะไรดีๆ งดงามยิ่งขึ้นมาในชีวิตแล้วเนาะ บอกแล้วว่ามันการเปลี่ยนแปลงที่ดี บางคนอาจจะยังตุ๊ปะตุ๊เป๋อยู่แต่ที่แน่ๆมันต้องมีอะไรดีๆรออยู่แน่ๆนะ มาสร้างความมั่นใจแล้วก็ดูพลังงานรวมหรือว่าสิ่งที่เป็นคีย์หลักกุญแจหลักในการใช้ชีวิตเดือนเมษายนกันก่อน ใบนี้ Phoenix Rising อืม Let go of your past and start over หลายคนคือเจ็บหนักปางตายเจียนตายหรือเรียกได้ว่าตายมาแล้ว ฉันตายเป็นทั้งเป็นมาแล้วนะคะ ก็มันเป็นภาวะที่คนวันศุกร์คุณจะได้รู้สึกว่า เอ้ย เหมือนได้ฟื้นขึ้นใหม่ค่ะ มีชีวิตชีวามากขึ้นได้เจออะไรดีๆ เจอแสงสว่าง แล้วก็จากที่เคยมืดมนมืดหม่นหรือว่าเป็นกังวลแบบ เอ่อ มองไปทางไหนก็มืดดำอ่ะ ชีวิตคุณจะรู้สึกได้ว่า เฮ้ย ฉันได้เกิดใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้น และถ้าใครยังไม่รู้สึกแบบนั้นนะคะ อาจจะเป็นเพราะ เอ่อ ยังปรับ ปรับตัวจากสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาไม่ได้อะ ขอให้คุณทิ้งอดีตไว้ได้เลยนะคะ รอรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตได้เลย เพราะว่าตอนนี้ไพ่บอกเลยว่าทิ้งอดีตไปซะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ ณ บัดนาว เดี๋ยวนี้นะ นกฟีนิกซ์ก็คือนกที่เป็นอมตะ อืม เดี๋ยวมาดูเรื่องการเงินกันก่อนนะคะ เดือนเมษายนเป็นยังไงบ้าง ว้าว การเงิน ทำไมมาแต่ถ้วย อยากรู้ ถามถึงเงิน แต่ว่าไม่ใช่ไม่ดีนะ เรื่องการเงินนะคะ คือจริงๆแล้วอ่ะ คุณรู้สึกว่ามันมีภาระหนักอึ้งอยู่ในใจ เยอะแยะมากมาย เพราะฉันอยากจะทำเพื่อครอบครัว ฉันอยากจะดูแลครอบครัว ฉันอยากจะนั่นนี่นู่น อ่า เพื่อครอบครัวหรือว่าอยู่ในภาวะที่สร้างครอบครัว รู้สึกว่าอะไรใดๆก็ตาม ฉันอยากให้มันเข้มแข็งมั่นคง เพราะฉะนั้นการเงินน่ะ จริงๆแล้วมันเพียงพอที่จะทำให้คุณน่ะอยู่อย่างมีความสุขนะคะ อ่า มันไม่ได้ออกมาเป็น เป็นเหรียญให้เห็นว่าอู้ฟู่หรือรวยแค่ไหน แต่มันรวยที่ใจ คือเราสามารถใช้ชีวิตได้ อยากได้อะไรก็ได้นะ แต่ไม่ได้ได้ทุกอย่าง เอ่อ จะต้องมีการออมซื้อหรือว่ามีการผ่อน แต่มัน ไม่ได้ลำบากอะค่ะ แต่ว่าเราอะเป็นกังวลมากในเรื่องของการเงิน ทำให้เราหมดอิสระในการใช้ชีวิต และหลายๆคนน่ะถึงขั้นมองข้าม คู่ชีวิต มองข้ามครอบครัว เพราะ ฉันรู้ว่าฉันทำเพื่อครอบครัว ฉันรู้ว่าฉันทำเพื่อ คู่ชีวิต แต่ ฉันก็ไปบ้างาน สมมตินะคะ ในน่าจะเป็นแนวๆเนี้ย เอ่อ แต่ฉันไม่มีเวลา แต่ฉันนั่นนี่นู่น กลายเป็นว่า บางคนอาจจะแบบ โอ้โห ทำงานหนักมาก เพื่อที่จะ เอา โอ ที หรือเอาอะไรมาจุนเจือครอบครัว หรือว่าอยากพาครอบครัวไปทำนั่นนี่นู่น แต่ เหนื่อยกลับบ้านมา ไม่ได้คุยกับลูก ไม่ได้คุยกับผัว ไม่ได้ดูแลสามี ไม่ได้อะไร แล้วอารมณ์ไม่ดีอะไรเงี้ย ข้อนี้เป็นข้อควรระวังนะคะ จริงๆแล้วชีวิตคุณน่ะ มันอยู่ได้ มันมีความสุข มันพอดี นะคะ ไม่ต้องกังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงไม่เกิด คิดไปถึงวันหน้านู้น ฉันจะเอาอะไรกิน จะต้องมีนั่น จะต้องทำนี่ อย่าเพิ่งเป็นกังวลขนาดนั้นนะคะ ไพ่ใบเนี้ยมันออกมาทำให้เราอะ กลายเป็นคนที่ไร้ความสุขรู้ไหม จริงๆ ถ้าใบเนี้ยให้ดูนะ ไพ่แปดดาบ ปิดตา ตาถูกปิดไว้ค่ะ แต่มือไม่ได้ถูกมัดไว้ คุณจะเอามือคุณแกะผ้าออกก็ได้ แต่คุณก็ยืนอยู่อย่างนั้น ทางเดินข้างหน้าก็มี แต่คุณไม่เดิน เพราะว่าคุณมัวยืนกลัวอยู่ กลัวดาบ ซึ่งดาบจริงๆแล้วอ่ะ ไม่ได้แทงคุณ ไม่ได้ทำอะไร เขาแค่ล้อมรอบ ไม่ให้คุณตกลงไปจาก จากที่ที่คุณยืน อืม มันหมายถึงอะไร คือการความคิดความกลัวความกังวล มันช่วยให้เราไม่ประมาท จริงดี แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้แล้ว เราไม่ใช่กลัวจนไม่ยอมทำอะไร หรือว่าไม่กล้าทำอะไร บางคนคือไม่กล้าใช้ตังค์ ไม่ยอมซื้อข้าวดีๆให้ตัวเองกิน อะไรแบบนี้นะคะ มันทำให้เราอะเสียสุขภาพ เพราะงั้นน่ะเรื่องการเงินมันออกมาในเรื่องของความรัก ดังนั้นต้องรักตัวเองค่ะ ดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพ และอย่ามองข้าม คนในครอบครัว หรือคู่ชีวิตของเรา หรือแฟนของเรานะคะ ข้อนี้สำคัญมาก โอเคไหม อืม ข้ามไปเรื่องของการงานค่ะ ในเดือนเมษายนวันศุกร์การงานจะเป็นยังไง ขอดูหน่อย โอ้ การงาน เหมือนที่บอกเมื่อกี้เลยนะ คืองานน่ะมันดี รู้มันดี ทำงานเต็มที่ค่ะ ได้เงิน มีงาน มีงานให้ทำอย่างดี แล้วหลายๆคนคือ ประสบความสำเร็จในเรื่องของงาน สูงมากนะคะ อ่า มีความสุขสนุกกับการทำงาน และมีโอกาสเยอะแยะมากมายที่เข้ามาด้วยนะ คือเรื่องงานของคุณน่ะมันรุ่งมาก แล้วก็ขยับขยายเปลี่ยนแปลงใหญ่โตด้วย บางคนก็คืออาจจะมีการ เอ่อ เลื่อนตำแหน่ง เพิ่มหน้าที่การงาน เพิ่มความรับผิดชอบ หรือว่าบางคนน่ะอาจจะแบบถ้าค้าขายเนาะ ก็อาจจะได้ลูกค้าต่างประเทศ หรือว่าได้ไปดีลต่างประเทศนั่นนี่นู่น หรือบางคนก็ เอ่อ ได้ไปทำงานต่างประเทศอะไรอย่างนี้ก็มีเนาะ ซึ่งสิ่งเนี้ยขึ้นมาเหมือนกัน เอ่อ มันสำคัญ สำคัญมาก เรื่องงาน เรื่องเงิน ใช่ แต่อย่าลืมเรื่องของสิ่งอื่นที่สำคัญพอๆกันในชีวิตนะคะ เนี่ย มัน มันขึ้นมาค่อนข้างต่อเนื่อง เพราะว่าไพ่ Lover เนี่ย มันไม่ได้หมายถึงแค่ความรักเพียงอย่างเดียวก็ได้นะ เอ่อ หนึ่ง ความรัก ใช่ สอง คือการที่มีสิ่งที่ดีกับชีวิต สำคัญกับชีวิตพอๆกัน เท่าๆกัน และจะละทิ้งหรือมองข้ามไม่ได้นะคะ เรื่องงานคุณดีมาก รุ่งมาก แต่อย่าลืมย้อนกลับไปดูเรื่องเมื่อกี้ คือความรักที่มีต่อตัวเองและครอบครัวในหัวข้อของการเงิน อืม คนวันศุกร์อย่าละเลยความรู้สึกและความสุขนะคะ อืม ไหนมาดูความรักสิ มันจะเป็นยังไงเนี่ย หืม ความรักของคนวันศุกร์เดือนเมษายน ดูเป็นคนที่รักคนอื่น ห่วงใยคนอื่น แต่ออกแนวดื้อเนาะ ใช่ไหม คนวันศุกร์ ช่วยเม้นมาบอกหน่อยว่าจริงๆแล้วคุณดื้อไหม คุณรู้ตัวหรือเปล่า <laughs> หรือดิฉันเข้าใจผิด อ่ะ เรื่องความรักนะคะ เรื่องความรักนั้นเป็นคิง ไม้เท้า สเตรง แล้วก็ <laughs> เดอะสตาร์ ค่ะ ก็คือว่าจริงๆแล้วอ่ะเรารู้สึกได้ว่าความรักมันดีแหละ อืม มันดี ไม่ต้องอะไรมากมาย แต่ที่สำคัญรู้สึกได้ว่าในความรักของเราอ่ะ เราอยากที่จะทำอะไรเยอะแยะมากมาย เพราะงั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในความรักของเรา เราค่อนข้างที่จะต้องการเป็นคนคุมเกมอะค่ะ ก็คือว่า เอ่อ ฉันอยากจะทำแบบเนี้ย ฉันจะทำแบบเนี้ย แล้วก็ เราก็จะทำ เราจะมุ่ง มุ่งหน้าที่จะทำสิ่งต่างๆที่เราต้องการนะคะ ดังนั้นในเรื่องของความรักอ่ะ มันออกมาเป็นสถานการณ์ที่เราอ่ะ มีสิ่งที่อยากทำเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็ความรักอาจจะเป็นเรื่องรองสำหรับชีวิตเราในตอนนี้เราเลยรู้สึกแบบไม่รู้อะยังไงฉันก็จะทำสิ่งต่างๆที่ฉันอยากจะทำก่อน เออ เอาไว้ เอาไว้ลำดับหลัง แทบจะหลังสุดด้วยซ้ำ อาจจะไม่ใช่เรื่องรองอะนะคะ ดังนั้นขอดูเป็นแต่ละสถานะให้ละกันนะ อ่ะ คนโสดแบบโสดโสด ไม่มีคนคบคนคุยโสดจริงจัง นะ Codependency addiction are affecting your romantic life เอ่อ คนโสดก็คือว่ามันจะมีบางอย่างที่ทำให้เราอะรู้สึกว่าเราจะเลือกใครสักคนมาเป็นแฟนไหม คือต้องเป็นคนที่แบบดึงดูดเรามากๆอะจนถึงขั้นเสพติด ถึงจะจูงใจเราให้เราอะอยากมีแฟน อยากมีคนนั้นเป็นแฟน หรือว่าถ้ามาจีบก็คือต้องแบบดู ดูใช่ในทุกๆอย่างจนเรารู้สึกว่าหลง เราถึงจะยอมเปิดใจคบใครสักคน เพราะงั้นเดือนนี้จะเจอไหมนะ อยากจะขยายจังเลย เดือนนี้จะเจอไหมนะ ขอดูหน่อย น่าจะเจอค่ะ แล้วก็คุณควรจะให้โอกาสคนคนนั้น คือเขาเข้ามาอาจจะยังไม่ถูกตาตั้งแต่แรก แต่คนที่เข้ามาในเดือนเมษายนนี้ มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่จะเป็นคู่ของคุณนะคะ ลองคุยดู ลองให้โอกาสคนคนนั้นดู อืม เราอะตั้งแง่ไว้ เพราะว่าถ้าไม่หลง ถ้าไม่ใช่ ถ้าดูแล้วไม่ ไม่ใช่ ฉันไม่คุย ตอนเนี้ยไพ่บอกคุยกับเขาเถอะ คุยกับเขาหน่อย อ่ะ คนคุย หรือว่าคนที่แบบสถานะคลุมเครือ ไม่มีสถานะต่อกันเป็นยังไงบ้าง Getting to know each other as you reveal your innermost self to each other your bond depends คือว่าคนที่ยังไม่มีสถานะ คนคุย คุณต้องทำความเข้าใจกันมากขึ้นค่ะ ตอนนี้มันยังมีบางอย่างที่เราอะยังไม่ ยังไม่รู้จักเขามากพอ หรือเขาเองก็ยังไม่รู้จักเรามากพอ มีบางอย่างที่ เราเองอะปิดบังตัวตนอยู่ อืม มันก็เลยทำให้ สถานการณ์คลุมเครือ คือเราน่าจะเป็น ประเด็นสำคัญในเรื่องนี้ด้วย เหมือนเราอะยังไม่ยังไม่เปิดใจเต็มที่อะค่ะ สถานะมันก็เลยยังไม่ชัดเจนไปมากกว่านี้เนาะ อืม ถ้าอยากให้สถานะขยับขยับกระเตื้องนะคะ ก็ เปิดใจนิดนึง แล้วก็ ลองเปิดเผยความ รู้สึกอาจจะไม่ได้บอกคำว่ารักตรงๆ แต่แสดงออกด้วยอย่างอื่นก็ได้นะ หรือแบบง่ายๆ แฟร์ๆ คนวันศุกร์ง่ายๆ แฟร์ๆ ก็บอกไปตรงๆ ได้สบายมาก อืม เพราะอีกฝ่ายเขาก็รอคุณอยู่นะคะ อ่า มาดูคนที่ มีสถานะแล้วกัน แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นแบบ คู่ผัวตัวเมียแต่งงานแล้วหรือว่า เอ่อ อะไรแบบนั้นนะ เหมือนแบบ เออ เป็นคน คบกันแล้ว อ่ะ เป็นแฟนกัน ดูซิ Pay attention to the red flag. The sign are questioning you. ให้เรา ใส่ใจ สัญญาณเตือนบางอย่าง หรือว่าอย่ามองข้ามสัญญาณเตือนเล็กๆน้อยๆอะค่ะ เพราะว่า มันมีบางอย่างที่มันเป็นประเด็นอยู่ แต่ว่า คุณ เลือกที่จะมองข้ามมันไป หรือหลายๆคนเรียกว่าใช้คำว่าอดทน หรือบางคนอาจจะบอกว่าเป็นช่วงโปร เรื่องพวกนี้นะคะ ถ้ามันมีหนึ่งคุณต้องถามตัวเองว่า ถ้ากูมองข้าม กูจะมองข้ามไปได้ตลอดชีวิตไหม สอง ถ้าบอกว่าเป็นช่วงโปร แล้วหมดโปรล่ะ มันจะเป็นยังไงต่อ ดังนั้น คุณต้องลองคุยกันนะคะ ต้องคุยกัน หรือว่าถ้าถามตัวเองแล้วมันเป็นเรื่องที่แก้ไม่ได้ ก็ อาจจะต้อง move on หรือแก้ที่เรา เราแก้ได้ไหม อะไรยังไงพวกนั้นนะคะ มัน มันเป็นประเด็นสำคัญ มากๆ เป็นตัวแปรสำคัญมากๆเหมือนกันนะคะ เอ่อ ถึงไม่เลิกกัน ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้ คบกันแบบ ไม่ราบรื่น อาจจะต้องมาทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยๆ พวกนี้รีบๆเคลียร์กันไว้แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมากมายเนาะ อ่า คนที่มีครอบครัวแล้วล่ะคะ เดือนเมษาเป็นยังไง คนที่แต่งงานกันแล้วมีครอบครัวแล้วมา เอ่อ หรืออยู่กินกันฉันสามีภรรยานี่เป็นยังไง Passion ดีงามนะคะ Allow your heart and soul to sing with joy คือคนที่มีสถานะชัดเจนแต่งงานกันเรียบร้อย หรือว่ามีลูกมีเต้าอะไรเงี้ย คือ ช่วงเดือนเมษายนเนี่ยคุณจะมีความสุขแล้วก็ เป็นไปได้ว่าผ่านจากโหมดต่างๆที่ว่ามาในของบรรดาคนที่เก็บทรงทั้งหลายในสถานะคนโสดคนคุยหรือว่าคนคบ คือคนที่อยู่กันสามีภรรยา คนวันศุกร์ปุ๊บคุณจะเปิดใจ คุณจะอะไรก็ตาม ตรงไปตรงมาค่ะแล้วการแสดงออกถึงความรู้สึกหรือว่าความปรารถนาหรือความต้องการใดๆก็ตามมันก็เลยจะเป็นตัวแปรที่ทำให้ความรักมันมีความสุขความราบรื่น ความสนุกสนาน ในตัวของมันเองแล้วก็ทำให้ชีวิตครอบครัวชีวิตรักอ่ะ เอ่อ มีความสุขเห็นไหมมี passion แรงกล้ามาก ดีงามนะคะเพราะงั้น ที่จะให้แนะนำคือ อาจจะเป็นไปได้ว่าคนวันศุกร์อย่างที่บอกเก็บทรง เอ่อมีมาดหรือว่ามองอะไรต่างๆบางอย่าง เป็นเรื่องใหญ่โตกว่าความรักอืมแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีครอบครัวคุณจะ เปลี่ยนโหมด เปลี่ยนความรู้สึกหรือว่าเปลี่ยน แนวทางความคิดทำให้คุณน่ะ เอ่อ ใส่ใจคนรอบข้างมากกว่าดังนั้นคุณต้อง ถ้าคุณต้องการความรักที่ดีนะคะเปิดใจ ที่จะรับคนที่ไม่ถูกตาดูบ้าง อ่าหรือว่าเปิดใจคนที่ไม่ได้ถึงขั้นกับดึงดูดให้เราลุ่มหลงอะไรมากมายลองคุยดูเขาอาจจะ ใช่มากกว่าที่เราคิด แล้วก็ทำความรู้จักกันให้มากขึ้น นะคะและอะไรก็ตามที่เป็นประเด็น เป็นสิ่งที่ ทำให้เรา อึกอึกอักอักไปต่อแล้ว ยังลำบากใจต้องคุยกันให้เรียบร้อยแค่นี้เอง นี่คือสิ่งที่เป็น พื้นฐาน ของการมีชีวิตคู่เนาะ เป็นพื้นฐานของการอยู่ร่วมกัน พื้นฐานของการมีความรักที่เข้าอกเข้าใจกันค่ะ เอ่อ มันไม่ใช่เรื่องยาก แต่ว่าสำหรับคนวันศุกร์เองอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเหมือนกันเพราะว่า ฉันก็ ไม่ค่อยจะอยาก ไปทำอะไรพวกนี้ก่อน มากนักใช่ไหม เอ่อมันคุ้มนะคะที่จะเปลี่ยนแปลงบ้างนิดนึง เอ่อมันคุ้มค่าที่จะ รักษา หรือว่าเปิดรับ ใครสักคนที่เขา รักและเข้าใจในตัวเราจริงๆนะคะ เพราะว่าเนี่ยมันคือผลลัพธ์ มันคือที่มาที่จะพาให้ผลลัพธ์ออกมาดีมากๆ แล้วเข้าใจใช่ไหมว่าทำไมสุดท้ายคนที่มีคู่แล้วเขาถึงมี passion อย่างแรงกล้าทั้งๆที่ เขาอะไม่ใช่ช่วงโปรโมชั่นอย่าง สามสถานะแรก อืม สามสถานะแรกอะดูมีปัญหามากกว่า แต่พอคุณเปิดใจ เปิดตา เปิดใจ เปิดหู เปิดปาก สิ่งที่ได้มันคุ้มค่ามาก บอกไว้เลย อืม เดี๋ยวเรามาดูกันต่อดีกว่าว่า คำแนะนำของเพื่อนๆที่เกิดวันศุกร์นะคะ ในเดือนเมษายนนี้ คำแนะนำโดยรวมทั้งหมดทุกๆเรื่องคืออะไร It's not for you คิดว่าตอนนี้คุณวันศุกร์คุณมีความคิดความอ่านความฝันหรือความต้องการความปรารถนาบางอย่างที่ มันมากพุ่งพล่านเนี่ยสังเกตว่าจนละเลย ครอบครัวหรือความรักไป เออหรือว่าอะไรก็ตามที่เป็นความ เป้าหมายอ่ะเป็นปรารถนา ของคุณตอนนี้ เขาบอกว่ามันยังไม่ใช่ของคุณ มันไม่ได้มีสำหรับคุณ ทำไมนะ Stop confusing yourself เลิกที่จะ สับสนในตัวเองอะค่ะ อืม คิดแล้วคิดอีก สับสน เอายังไงแน่ ว่าฉันรู้สึกยังไงแน่ มันเป็นยังไงแน่ เอ่อ การที่เรารู้สึกสับสนในตัวเองแบบนี้ มันทำให้เรา พลาดโอกาสบางอย่างในชีวิตนะนะ Trust the timing of your life อ่า เห็นไหม มันต่อเนื่องกันกะแล้วเชียว เอ่อ ให้เราเชื่อมั่นในช่วงเวลาค่ะ จังหวะชีวิตของแต่ละคน มันจะมีจังหวะของมัน มันมีช่วงเวลาของมัน เมื่อถึงเวลามันจะเกิดขึ้น เมื่อถึงเวลามันจะกระจ่าง เมื่อถึงเวลา เราจะได้รับผลลัพธ์นั้นเองนะคะ อะไรที่เรา ไขว่คว้าหนักมาก โดยที่เรา รู้สึกแหละว่ามันมันยากเหลือเกิน นั่นแปลว่ามันยังไม่ใช่ของคุณ ยังไม่ถึงเวลาของคุณ แล้วก็ มันไม่ใช่ว่าเราไม่ดีไม่ถูกหรือว่าไม่อะไรก็ตาม แต่ว่ามันแค่ยังไม่ใช่เวลาแค่นั้นเอง นะคะ ดังนั้นแต่ละ คน มีสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญ แล้วเท่าที่เห็นในตอนนี้เดือน เดือนนี้ คุณน่าจะต้องให้ความสำคัญกับ การรักตัวเอง การรักคนรอบข้าง แล้วก็ ใส่ใจ คนรอบข้างและตัวเองนะคะ นี่คือสิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญ แล้วเมื่อถึงเวลา มันจะมีผลลัพธ์อย่างที่คุณต้องการโผล่ขึ้นมาเองนะคะ เหมือน อ่ะ มันมืดอยู่แค่รอสักหน่อย นอนไปก็ได้ เดี๋ยวก็เช้าตื่นมาพระอาทิตย์ขึ้น มองเห็นทุกอย่าง นะคะ มองเห็น สิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ อืม เพราะมันมีแสงอาทิตย์ แสงสว่างจ้า อ่า รอสักหน่อย ผ่านไปทุกๆวัน วันหนึ่งคุณก็จะได้รับผลผลิต ได้เกี่ยวข้าว ได้ เก็บผลไม้อะไรใดๆก็ตามที่คุณอยากจะได้ มันมีจังหวะของมัน มันมี ค่าใช้จ่าย ที่ไม่แพง แต่ต้องใช้ความอดทน นั่นคือเวลา นะคะ อ่ะ ขอคำแนะนำอีกหนึ่งใบ จักรวาลบอกว่า <laughs> it takes some time เห็นไหม มันต้องใช้เวลา ไม่ว่าอะไรก็ตาม มันต้องใช้เวลา นะคะ อย่า เร่งรัดจนเกินไป นี่เห็นไหมที่บอกว่าไพ่ความรักของคุณน่ะ มันยังออกมาแค่นี้เลย แบบเนี้ย เหมือนเขาพยายามบอกเราอะ ในเรื่องของความรัก คุณ ไปมุมานะจะทำอะไรก็ไม่รู้ตาม ความปรารถนาตามไอเดียของคุณ แต่พอเรื่องของการเงินการงาน มันพยายามบอกให้คุณน่ะ รัก แล้วก็ใส่ใจ ตัวเองและคนรอบข้าง เหมือนเขาพยายามย้ำมากเลยนะคะ ไพ่ในวันนี้น่ะ เดือนเมษายนนี้นะคะ จริงๆแล้วคนวันศุกร์มีเรื่องดีๆมากมายรออยู่ เพราะฉะนั้น อย่ามองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆ มันคือกำลังใจและกำลังกายของคุณในอนาคต ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆวันศุกร์นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe และแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ The PUI deka Tarot ด้วยนะคะ ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวก็ตามไปได้ที่เพจ Facebook The PUI deka Tarot นะคะ ไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ